สวัสดีค่ะ มาพบกันในภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 บทที่ 2 ภูผา รู้จักคำนำเรื่อง ภูผา พ่อ แม่ หา ให้ ได้ ดีใจ ดูแล รัก ภูผา ภูผา มี พ่อ ภูผา มี แม่ พ่อ ให้ ภูผา มาหา พ่อ ให้ ภูผา ดูแล ใบโบก พ่อ ให้ ภูผา ดูแล ใบบัว ภูผา รัก ใบโบก ภูผา ดีใจ ได้ ดูแล ใบโบก ภูผา รัก ใบบัว ภูผา ดีใจ ได้ ดูแล ใบบัว ใบโบก ใบบัว รัก ภูผา พ่อ แม่ รัก ภูผา รัก ใบโบก รัก ใบบัว ภูผา รัก พ่อ แม่ รัก ใบโบก รัก ใบบัว ใบโบก ใบบัว รัก ภูผา รัก พ่อ รัก แม่ ทบทวนพยัญชนะกันในแบบฝึกหัดนี้นะคะ นักเรียนวงกลมรอบตัวพยัญชนะที่เหมือนกับตัวพยัญชนะที่อยู่ข้างหน้า แล้วเขียนให้ถูกต้องค่ะ พยัญชนะตัวที่อยู่ข้างหน้า คือตัวนี้ วงกลมให้เหมือนกับตัวที่อยู่ข้างหน้า นำมาเขียนให้ถูกต้อง แบบฝึกหัดทบทวนเนื้อหานะคะ นำคำที่กำหนดให้มาเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้อง คำที่กำหนดให้เราจะมาอ่านด้วยกันก่อนค่ะ ดูแล ให้ แม่ ภูผา ได้ หา ดีใจ รัก พ่อ นำคำเหล่านี้ไปเติมให้ตรงกับภาพนะคะ เขียนคำอ่านต่อไปนี้ค่ะ มีทั้งหมดอยู่ 10 ข้อด้วยกันนะคะ จบไปแล้วนะคะ ภาษาพาทีบทที่ 2 อย่าลืม กลับไปอ่านทบทวนเป็นประจำนะคะ แล้วพบกันในภาษาพาทีบทที่ 3 ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ